คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนเมษายน 2566 ของคนที่เกิดในวันเสาร์มาดูกันว่าคนที่เกิดในวันเสาร์นะเมษายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวคลิกลิงก์ที่ Line Official นะและทักมาจองคิวหรือจะทางเพจก็ได้นะคะทักมาจองคิวกันก่อนเนาะดูกันหน่อย คนที่เกิดในวันเสาร์นะเมษายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาต้องบอกว่าในเดือนเมษายนนะมีโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะมีอะไรใหม่ๆมาให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตนะคะในเรื่องของสุขภาพระวังปวดคอนี่แหละนะคะปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะระบบ ขานะ ข้อขาข้อเข่าข้อเท้านะคะในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินต้องบอกว่าอาจจะมีติดขัดบ้างแต่ว่าจัดการได้เอาอยู่สามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของ เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวค่อนข้างมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตสูงนะเขาจะเป็นที่พึ่งที่พิงนะหรือว่ามีหลักมีฐานพึ่งพาอาศัยได้นะคะ คนรอบตัวค่อนข้างดีทีเดียวนะพึ่งพาอาศัยได้เลยนะคะต่อมาค่ะเรื่องของความมั่นคงบ้านที่ดินทรัพย์สินนะดูจากพลังงานมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้าย มีโอกาสใหม่ๆหรือบางคนอาจจะย้ายประเทศไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ต่างที่ต่างที่ต่างจังหวัดนะคะมีโอกาสได้โยกย้ายเนาะมีโอกาสได้โยกย้ายนะคะในเรื่องของ ลูกหลานบริวารลูกน้องนะลูกหลานบริวารลูกน้องอาจจะคุณอาจจะได้เจอคนใหม่ๆนะมีโอกาสได้เจอลูกหลานบริวารลูกน้องใหม่ๆนะคะอาจจะเปลี่ยนอย่างที่บอกย้ายที่อยู่เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่พักเปลี่ยนบ้านย้ายบ้านย้าย ที่ทำงานย้ายออฟฟิศนะทำให้คุณได้เจอคนใหม่ๆเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือถ้าเกิดในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ว่าคุณกำลังจะออกจากจุดเก่าไปสู่จุดใหม่ที่ดีกว่านะคะในเรื่องของปัญหาอุปสรรคถามว่ามีไหมอาจจะมีในเรื่องของความประมาทของตัวเองนี่แหละนะเพราะฉะนั้นระวังความประมาทของตัวคุณจะส่งผลให้ตัวคุณแบบว่า ผิดพลาดอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นอย่าประมาทจะดีที่สุดนะทีนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะถ้าโสดอยู่อาจจะแบบ หายโสดกระทันหันถ้าสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีกว่านะจุดที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอาจจะแต่งงานแบบสายฟ้าแลบก็ได้นะมีโอกาสนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างคือความเหงาเนาะบางครั้งบางทีคิดมากคิดเยอะคิดหนักนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้นะปวดหลังปวดคอปวดบ่าปวดไหล่นะอาจจะมีปวดเมื่อยร่างกายหรืออาจจะมีโอกาสท้องด้วยนะใครที่คาดหวังในเรื่องนี้นะคะต่อมาค่ะ ความสุขความสำเร็จดูจากพลังงานมีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่หวังและตั้งใจนะมีโอกาสที่การงานจะประสบความสำเร็จสูงมากอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศมีโอกาสทีเดียวนะคะทีนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะคิดหนักคิดมากหรือว่าต้องใช้ความคิดเยอะก็ได้ในงานของคุณนะแต่คิดออกนะไม่ใช่คิดไม่ออกคือคุณฉลาดแล้วคุณก็เก่งด้วยนะคุณจะสามารถเอาพาตัวเองเนาะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้ดีทีเดียวนะคะต่อมาโชคลาภมีนะมีเยอะด้วยอาจจะมาจากครอบครัวมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านมอบโชคมอบลาภหรือว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านคุณนี่แหละจะมอบโชคมอบลาภให้กับตัวคุณนะค่อนข้างดีทีเดียวนะคะสุดท้ายค่ะอะไรอีกที่จะเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ความใจร้อนนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความใจร้อนนะขอให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความใจเย็นไม่รีบร้อนมากจนเกินไปทุกปัญหามีทางออกทางแก้ถ้าคุณรีบร้อนใจร้อนอาจจะส่งผลเสียต่อการตัดสินใจต่างๆได้เพราะฉะนั้นแล้วจะคิดจะตัดสินใจจะทำอะไรก็แล้วแต่คิดให้ละเอียดถี่ถ้วนคิดให้ดีที่สุดนะละเอียดรอบคอบมากที่สุดมันจะดีต่อตัวคุณเองนะแล้วก็ภาพรวมชีวิตของคุณมากที่สุดนั่นเองนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เกิดในวันเสาร์ในเดือนเมษายน 2566 นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูและก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย